สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ดวงความรักค่ะของชาวธาตุลมค่ะ เมถุนตุลกุมนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคม นะคะ ก็ ดวงนี้ค่ะเป็นดวงโดยทั่วไปค่ะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถ สลับกันได้นะคะ ถ้ามันไม่ตรงก็คือไม่ตรงโอเคเนาะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นๆกันนะคะ โอเคนะ มา มาดูกันค่ะว่าช่วงที่ผ่านมาชาวธาตุลมเนี่ยคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ มาดูกัน The Devil Ace of Wands ค่ะ แปดไม้เท้า The Sun Queen of Cups ค่ะ ราชินีถือถ้วย แล้วก็ Nine of Swords เก้าดาบ โอเค สำหรับนะคะ ชาวธาตุลม ไอ้สาว่าในช่วงที่ผ่านมา ตัวคุณเองอาจจะไปอยู่ในความสัมพันธ์อะไรที่ค่อนข้าง มันเหมือนแบบ ไปรู้สึกหลงไหลคลั่งไคล้อะไรใครไหม หรือแบบ มันเป็นอารมณ์ที่ความสัมพันธ์เนี้ย คุณสัมผัสได้ว่า มันไม่ได้มีคุณแค่เพียงคนเดียวอะแล้วก็อีก อ่า ฝั่งที่คุณนึกถึงอะ ก็อาจจะมีการพูดคุยอะไรต่างๆที่ คุณสัมผัสได้ว่าเขา อ่า ไปเรื่อยๆอยู่ อะไรอย่างนี้ไหม มันมีความเดวิลอะ แบบว่า คุยกับคุณด้วย คุยกับคนอื่นๆด้วย แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่า ซึ่งคนที่คุณคุยเนี่ย อาจจะเป็น คนที่ค่อนข้าง มันหน้าตาดีไหม มีชื่อเสียงหรือเปล่า หรือยังไง ก็ค่อนข้างมีหน้ามีตาในสังคม หรือแบบการที่คุณพูดคุยกับเขาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่ถามว่ามีความสุขไหม สาวว่าตัวคุณเองก็เริ่มรู้สึก กับเขาแล้วแหละ หรือคนที่คุณคุยที่คุณนึกถึงอ่ะ เป็นชาวลัคนาราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกก็ได้นะ แต่ดูแล้วเนี่ย ตัวคุณอ่ะ ดูรักเขานะ ดูเป็น ดู ดูให้ความรู้สึกเขาอยู่เหมือนกันนะ จากการที่มีการพูดคุย ซึ่งไอ้สาวว่าตอนนี้คุณกับเขามันมีการพูดคุยกันอยู่ แต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์อ่ะ มันดูแบบ ไม่ ไม่ไปทางไหนอ่ะ แต่จิตใจคุณอ่ะ คือของจริง รู้สึกจริงๆ ชอบจริงๆ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นไปแบบ The Sun แบบมีความสุขจริงๆ แต่ คุณก็เครียดไง เพราะว่า คือคุณชอบเขา คุณรู้สึกดีกับเขา แต่แบบความสัมพันธ์แม่งยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ คุณก็เลยไม่แน่ใจอ่ะ มันก็เหมือนมีความเครียดอ่ะ ชอบด้วยแต่ก็เครียดด้วย เพราะว่า ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างนี้อีกนานแค่ไหน หรือเขาเป็นแบบนี้จริงๆปะวะ แล้วแบบ มันดูไม่ค่อยมองเห็นอนาคตอะ แต่ความสัมพันธ์อะ มัน มันไปต่อเรื่อยๆอยู่อะนะ อืม ไปต่อแบบเครียดๆ ไปต่อแบบกังวลใจคุณอะ เพราะว่าคุณก็เป็นคนที่เซนซิทีฟ หรือว่า เวลาคุณรู้สึกอะไรกับใครอะ มัน มันรู้สึกอะ อืม มันก็เลยทุ่มเทไปเยอะ มันก็เลยเหมือน เหมือนให้ความจริงใจไป แล้วเราก็ คาดหวังว่าเขาเองจะไม่ทำร้ายเรากลับ แต่เพียงแค่ว่าเรารู้ว่าตอนเนี้ย อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เออ เขาอาจจะยังไม่ตัดสินใจเลย แล้วก็แล้วแต่ แต่กูก็หลงมึงแล้วไง กูก็สนใจมึงไปแล้วอะ ซึ่ง มันก็ต้องเป็นกูเนาะที่ความดันขึ้น แต่แบบเออ กูก็อยากความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เพราะกูก็รู้สึกว่ากูก็ชอบมึง กูก็อยากความสัมพันธ์นี้มันเป็น The Sun อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูสิคะว่าคนที่ชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนึกถึงอะค่ะ ในช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาดูกัน Two of Pentacles ค่ะสองเหรียญ Ten of Pentacles ค่ะสิบเหรียญ Seven of Swords ค่ะเจ็ดดาบ Four of Swords สี่ดาบ แล้วก็ Oh my god Queen of Cups ค่ะราชินีถือถ้วย อืม สำหรับคนที่ชาวธาตุลมนึกถึงนะ ในช่วงที่ผ่านมา บางทีความสัมพันธ์เนี้ยมัน คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาเองดูนิ่งๆกับคุณหรือแบบว่า อ่ามันเป็นการพูดคุยอะไรก็จริง แต่แบบมันมันไม่ได้ไปทางไหนอะเพราะว่าคนคนนี้เขามีการลังเลในการตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์กับคุณอยู่ ถามว่าเขามองเขารู้ไหมว่าคุณเป็นคนดีเขารู้ไหมว่าคุณเป็นคนน่ารักเขารู้ไหมว่าคุณรักเขารู้ ทำไมจะไม่รู้ เพราะว่า แสดงออกเขาไปตั้งเยอะอะเราอะ ทุ่มเทนี่ใส่เปย์หรือเปล่าหรือยังไงคือมันมีความแบบ ก็เราอยาก ทำสิ่งดีๆให้เขาอะไร <laughs> มันก็จะเป็นฟีลที่แบบว่า อยากเห็นเขามีความสุข เราก็จะมีความสุข เออ ซึ่งมันก็นางเอกนางเอกนางเอกนะคะซึ่งก็ยังไงต่อคนคนนี้ก็เลยมีความที่แบบว่าเอ้ยชั่งเนื้อชั่งใจ แบบชั่งอารมณ์อยู่ว่าอืม จะยังไงต่อดีกับคุณแต่สาวว่าเขาเองการที่ เจ็ดดาบเนี่ยไอสาวว่าเขาแอบคิดนะ เขามีความแอบคิดนะมันไม่ได้หมายความว่าเขาเองแบบคิดร้ายอะไรกับคุณหรอกแต่เขาแอบคิดแล้วว่า เขาอาจจะจริงจังกับคุณจริงๆเลยเอาไหมอะไรเงี้ยจะจะดีหรือเปล่าแบบมีคอมเมนต์เลยป่ะคนคนนี้ เอาเป็นแฟนเลยดีป่ะวะอะไรเงี้ยตอนนี้เขากำลังนิ่งคิดอยู่เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีหลายๆอย่างหลายๆ อืม สถานการณ์ที่ทำให้เขาแบบ ต้องต้องคิดอะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยคนคนนี้ไอ้สาวว่าเขาคุณคุยกับคนที่เขาค่อนข้างมีความแพรวๆหรือมีความโดดเด่นนะเพราะฉะนั้นคนที่เข้าหาเขาอะมันแน่นอนจริงๆว่ามันก็จะต้องเยอะเพราะฉะนั้นเขาเองก็จะต้องคิดนิดนึงว่าการที่เขาจะพูดคุยอะไรกับคุณมีคอมเมนต์อะไรกับคุณ อ่ามันจะส่งผลเสียผลดีอะไรยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันมันหลายๆอย่างเหมือนกันมันทำให้เขาแบบดูลังเลยังดูแบบไม่ตัดสินใจอะไรขนาดนั้นแต่ คุณไม่ต้องกลัวนะว่าเขาจะมองว่าคุณเป็นคนง่ายๆเป็นคนร้ายๆหรืออะไรเงี้ยเขาอะมองคุณในแง่ที่ดีอยู่แล้วแต่เพียงแค่ว่าความสัมพันธ์มันยังดูนิ่งๆอยู่เพราะว่าเขาขอคิดก่อนว่าเขาจะยังไงต่อคุณดี โอเคไหม เดี๋ยวดูซิ <coughs> สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมอะค่ะในช่วง หนึ่งเดือนหลังจากนี้ค่ะมันจะเป็นอย่างไรนะคะมาดูกัน The Empress ค่ะ ดูสิ ดูสิ วางไว้ตรงนี้ The Empress นะ เห็นปะ The Empress อืม Ace of Cups นะคะ หนึ่งถ้วย โอ้โห Eight of Swords นะคะ หนึ่งดาบ Five of Pentacles ค่ะ ห้าเหรียญ แล้วก็ Page of Pentacles เด็กถือเหรียญ <coughs> ธาตุลม ธาตุลม ยังอยู่ไหม คือสิ่งที่ไพ่เขาเรียกอะไรนะ สถานการณ์ความรักของคุณนะ หนึ่งเดือนหลังจากเนี้ย อืม บางทีอะ ไอ้สาว่าตัวคุณอะ ก็ ก็มีจุดยืนแล้วก็รู้นะว่าคุณค่าหรือความสัมพันธ์ที่คุณควรจะเป็นน่ะ คุณควรจะทำยังไงดี ในเมื่อคุณรู้สึกว่าเขาเองอาจจะมีความแบบ ดูล้าๆลังๆ หรือยังดูไม่ตัดสินใจอะ คุณเองก็จะเบาในเรื่องของการ หยิบยื่นหรืออะไรต่างๆให้เขาอะ ซึ่งไอ้สาว่านะ มันจะมีช่วงนึงที่แบบว่ามันอาจจะดูห่างๆ หรือว่าคุณวางตัวไปในอีก step นึง แต่ว่ายึดถือความดีเป็นหลักอยู่ไหม คือพื้นฐานคุณเป็นคนดีอยู่แล้วไง แต่คุณแค่แบบไม่ ไม่ spoil เขาเยอะ ไม่ อ่า ไม่ประคบประหงมเขาจนเกินไป แต่ว่าคุณรู้คุณค่าของตัวเอง นะ แล้วก็การที่แบบมีการนิ่งๆอะไรกันไปอะไรก็แล้วแต่คนคนนี้ที่คุณถามถึงเขาเองก็มีความค่อนข้างที่จะเหงาเนาะ เหมือนแบบ เหมือนเขารู้นะว่าถ้า ถ้าเขาขาดคุณไปหรือว่า ถ้ามันยังไม่มีการตัดสินใจอะไรที่แน่ชัดขนาดเนี้ย คนคนนี้อาจจะต้องสูญเสียคุณไปนะ เพราะว่าตัวคุณนะรู้คุณค่าของตัวคุณเอง ที่ผ่านมาสิ่งที่คุณทำให้นั่นแปลว่าคุณทำให้เขาเห็นนะคะว่าคุณดีกับเขาว่าคุณโอเคกับเขาเพื่อที่ ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะมันเป็นอะไรที่ธรรมชาติมาก คนเราชอบกันรู้สึกดีต่อกัน มันก็ต้องแบบให้เกียรติกันและกัน ซึ่งถ้าเขายังไม่มีความสามารถมากพอที่จะมาให้เกียรติคุณ นั่นแปลว่าคุณเองก็เลือกที่จะตัดสินใจในแบบที่ว่าเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือความรักใหม่อะไรกับใครก็ได้อะ ซึ่งเขาเอง เขารู้นะจุดนี้ เพราะฉะนั้น เขารู้แล้วว่าคุณเป็น The Empress เขารู้แล้วว่าคุณมีคุณค่า และเขาเองก็อยากได้คุณเป็น The Empress เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมในการที่จะ เอ่อ อ้อแอหรือแบบว่าให้คุณมาทิ้งเขาได้หรอก เดี๋ยวคนคนนี้จะมีการมาหยิบยื่นความรักหยิบยื่นขอโอกาสอะไรจากคุณใหม่ จากการที่โอเคเขาจะตัดสินใจอะไรบางอย่างให้มันชัดเจนขึ้นในความรักความสัมพันธ์หรือมีการตกลงอะไรต่างๆกับคุณ เพราะว่า คุณคุณดีกับเขามากๆจริงๆแล้วไม่อะไม่ได้จริงๆเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกแล้วก็บางทีการตัดสินใจอะเขาอาจจะตัดสินใจในการที่ แสดงออกในเรื่องของความรักกับคุณมากขึ้นใส่ใจคุณมากขึ้นหรือสารภาพรักกับคุณเลยก็ได้นะในช่วงของหนึ่งเดือนหลังจากนี้เพราะ ไม่ได้อะถ้าไม่มีคุณเขาเขาเหมือนขาดอะไรไปจริงๆเกินเรื่องมาก โอเค เฮ้ย คนที่ชาวธาตุลมนึกถึงอะสถานการณ์ความรักของเขาหนึ่งเดือนหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรมาดูกัน <clears throat> King of Pentacles ค่ะ ราชาถือเหรียญ King of Wands ค่ะ ราชาถือไม้เท้า Ten of Wands กับสิบไม้เท้า โอ้ Six of Cups ค่ะหกถ้วย แล้วก็ Three of Swords สามดาบ ไง เหมือนรู้ตัว มันรู้ตัวนะ ว่าทำให้คุณน่ะ เจ็บปวดหรือเสียใจเสียความรู้สึกอยู่ เพราะว่าไอ้สาวว่าคนคนนี้ ความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะ เขาเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์จริงๆนะ คนที่เข้าหาเขาเนี่ยมันก็เยอะ แล้วเขาเองก็มีความแบบละเลียละลาดอ่ะ ในการที่จะแบบให้ความหวังหรือแบบในการกระเรียกกระหล่อมทำอารมณ์จ้ออะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง <laughs> แล้วไงอ่ะ The Empress ก็ตบหัวหลุดได้นะทำตัวแบบเนี้ย คือ The Empress ก็ไม่สนใจก็ได้เหมือนกันปะกูก็ปล่อยทิ้งมึงได้นะ ถ้ามึงทำตัวอย่างเงี้ย เพราะว่า มันมันดูแบบไม่ได้เหมาะสมที่จะมาได้รับความรักจากกูหรอก ซึ่ง ไอ้สาวว่าตอนแรกๆอ่ะเขาอาจจะมีความนิ่งกับคุณ อาจจะไม่ได้เปิดเผยความรู้สึกอะไรกับคุณ หรือแบบทำตัวนิ่งๆคูลๆแบบว่าเหมือนเก็บซ่อนความรู้สึกไว้เพราะแบบเอ้ยยังไม่แน่ใจหรืออะไรต่างๆ แต่พอเขารู้ว่าเฮ้ยถ้าแบบคุณมีการนิ่งไปหรือแบบเหมือนจะทอดทิ้งเขาเมื่อไหร่ปุ๊บไอ้นี่จะแบบไฟลุกโชน ไอ้นี่จะแบบโอ้โหกระเยี่ยนกระหือรือในการที่จะเข้าหาคุณหรือ take action คุณอะ เพราะเขารู้สึกว่าเฮ้ยนั่นแปลว่าที่ผ่านมาเขาต้องทำอะไรบางอย่างให้คุณไม่พอใจแน่ๆเลยซึ่งแบบเฮ้ยคุณจะไปแล้วอะแล้วแบบเฮ้ยมันถ้าถ้าคุณไปจริงๆแม่งยากแล้วนะ เพราะคุณ ไม่ใช่แบบ มาเล่นๆมาแบบ ยื้อยักชักกระเยอะมึงไปกีฬาสีไปคือแบบแล้วไงอะ <laughs> คนคนนี้นะ ต่อให้มันจะมีความยากลำบากอะไรต่างๆไอ้สาวว่าเขาสู้นะเขาสู้สุดเหมือนกันนะเพราะว่าอย่างที่บอกเขารู้ว่าคุณเป็นคนดีจริงๆแล้วก็ควรค่าอย่างที่เขาต้องการแต่เพียงแค่ว่าก่อนหน้านี้ มันอาจจะมีคนเข้าหาเยอะมันก็เลยทำให้เขาแบบยังลังเลที่จะตัดสินใจสักทีอะแต่คุณดีไหมคุณดีไงมันก็เลยแบบโอเคเมื่อคุณจะไปปุ๊บอะเขาคนนี้จะมีการ take action อะไรกับคุณเขาจะไม่นิ่งนั่งอมเหรียญแล้วนะแต่เขาจะมีการ take action อะไรที่แบบพุ่งเหลามากขึ้นต่อให้แบบ มันต้องแบกรับภาระหรือแบบว่าคุณคุณเองอาจจะยังดูเฉยๆกับเขาแต่เขารู้สึกว่าเขาสู้อะไอ้แต่ว่าเขาสู้ สิบไม้เท้าเขาก็สู้เพื่อที่จะอะไรจะได้ให้ความสัมพันธ์หรือความรักของคุณกับเขามันมีการกลับมา รู้สึกดีต่อกันใหม่อ่ะคือแบบเอ้ยไอ้ที่ตอนนั้นเจ็บใช่ไหมเอ้ยขอขอโทษนะโอ้เดี๋ยวมารักษาให้นะอะไรอย่างเงี้ยเรามาคุยกันเถอะอะไรเงี้ยกลับมาเป็นความรักกันแบบใสๆเหมือนเดิมได้ไหมอะไรเงี้ยหกถ้วยเยอะจังเลยอะไรเงี้ย <coughs> ตบไปคว่ำเลยนะคะ ไพ่อยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุมมา Eight of Swords ค่ะแปดดาบ Two of Swords ค่ะสองดาบ The Magician Goddess of Thunder ค่ะโอ้ Twin Flame A Kiss to Remember อ่า Acceptance อือฮึ Inner Knowing อ่า Gentleness <coughs> อ่าสำหรับชาวธาตุลมนะเมถุนตุลกุม สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกแล้วก็แนะนำกับคุณอะนะคะ อ่าบางทีความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขามัน มันเหมือนเป็นอะไรที่ยังดูค้างๆคาๆหรือ มันมันดูไม่แน่ชัดหรือตัวคุณเองก็ยังตัดสินใจไม่ได้กับคนคนนี้เพราะเขาเองก็แบบมันเหมือนเขาเองไม่ได้มีความชัดเจนอะไรกับคุณอะคุณเลยคุณก็เลยไม่สามารถที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับ กับการที่จะไปต่อหรืออะไรกับคนคนนี้ได้จริงๆไหมคุณก็ค่อนข้างที่จะลังเลเหมือนกันเพราะว่าถามว่าคุณรู้คุณค่าตัวเองไหมถ้าเขาไม่ชัดเจนคุณก็เลือกที่จะแบบถอยโอเคอันนี้ก็ถูกต้องแต่ถามว่ามันตัดสินใจแบบชัดเจนที่คุณจะออกมาจากเขาเลยหรือเปล่ามันก็ไม่ใช่แต่เป็นแค่ว่าคุณแค่เฟดตัวเองออกมาถ้าถ้าสถานการณ์ตอนนั้นมัน มันดูแบบเขา เขาไม่มีอะไร ที่จะทำให้มันดีขึ้นอ่ะมันก็แค่นั้น แต่คุณเองก็มีความลังเลกับเขาเหมือนกันเพราะว่าคุณรู้สึกว่า <coughs> คุณไม่แน่ใจว่าคนคนนี้ อ่า เป็นความรักที่แบบว่ามันจะพัฒนาไปได้จริงๆหรือเปล่าถามว่าคุณรู้สึกดีกับเขาไหมคุณรู้สึกดีกับเขามากแล้วก็มีการผูกพันกับเขามากๆอืมแต่ก่อนอันนี้มันแบบว่ามันเหมือนเป็นการพูดคุยกันในแบบเพื่อนในแบบเป็นพี่เป็นน้องหรือแบบรู้สึกดีกันนั่นแหละแต่แบบมันก็อยู่ในสถานะนี้มาโดยตลอด มันก็เลยทำให้คุณแบบเอ๊ยยังไงวะแล้วมันจะได้คบกันปะวะแล้วความสัมพันธ์มันจะเป็นอย่างในทิศทางที่คุณต้องการหรือเปล่า ไอ้สาวว่าคุณจะได้รับการยอมรับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเอาจริงๆข้างใน inner ของคุณอะรู้นะว่าคนคนนี้มันมีอะไรบางอย่างที่ดึงดูดคุณนะคะมันมีอะไรบางอย่างที่ผูกพันมันมากกว่านั้นซึ่งไอ้สาวว่าตัวเขาเองก็รู้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่ามันเหมือนมันยังไม่มีการตัดสินใจที่จะแบบไปไหนเลือกใคร คบใครหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมันไปเรื่อยๆแต่รู้นะว่าดีต่อกันอะอะไรอย่างเงี้ย ไอ้สาวว่ามันจะได้มีการยอมรับในตัวตนมากขึ้นหรือว่าตัวเขาเองก็ยอมรับว่าว่าเขาเองก็ชอบคุณอะแล้วตัวคุณเองก็ยอมรับว่าเฮ้ยเขาเองก็มีความแบบผูกพันกับคุณและเป็นเนื้อคู่คุณนี่หว่าอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเหมือนแบบมันมันต้องมีอารมณ์แบบว่าไม่แน่ใจแล้วก็ถามไถ่ตัวเองแล้วก็แบบยอมรับซะนะว่าแบบเออมึงชอบกูอะแล้วแบบ มึงไม่ต้องเล่นตัวหรือแบบว่าไม่ต้องเย่อไม่ต้องเยอะอะไรอย่างเงี้ยแค่มึงชอบกูก็จบอย่างเงี้ยยอมรับซะว่ามึงรู้สึกดีกับกูว่ามึงขาดกูไม่ได้เนี่ย I kiss to remember ว่ามึงอ่ะพอกูไปอ่ะมึงก็จะมาคิดถึงมาว้าวอนกูที่จริงมึงอยากจะอ่อนโยนกับกูใช่ไหมมึงพูดมาแต่มึงทำตัวแบบเอ้ยเหมือนมึงเก่งอ่ะเหมือนมึงแบบเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใช่ปะเหมือนแบบเอ้ยมึงจะเป็นคน control ความสัมพันธ์กับกูเหรอมึงคิดว่ามึงเป็นใครเดี๋ยวนะกูเป็น ดี เอ็ม พี นะหึ มึงจะมาเล่นเล่นกับกูได้ไงโห ตกเป็นหนังกำพร้าหลุดเลยนะคะกูรู้ว่ามึงชอบกูเพียงแค่มึงแสดงออกมาแค่นั้นแหละเดี๋ยวกูจะรอดูพฤติกรรมมึงนะกูจะรอดูกายกรรมของมึง เพื่อให้มึงยอมรับ จากตัวมึงว่ามึงชอบกู <laughs> กัดฟันแล้วนะ เฮ้ยลมใจเย็น อืม ไอ้นี่มันชอบคุณแต่ว่า ต้องให้เขาได้ได้แสดงออกด้วยตัวเขาเองค่ะ ทีนี้มันต้องแบบต้องบิ้วนิดนึง อ่าราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีอิทธิพลกับชาวธาตุลมนะ มาดูกัน จูปิเตอร์ธนูค่ะ ไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู โอ้ my god เรียวราศีสิงห์ โอเค แม่งมาทั้งตระกูลเลยละ อืมเมษสิงห์ธนู โอเคนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย